สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับและนี่ก็คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับเรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ของนักท่องป่านักท่องไพรที่มีชื่อว่าอาจารย์วัฒนาบุญยังท่านเป็นนักเขียนนักประพันธ์ที่ได้เขียนเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวข้องกับการท่องป่าท่องไพรและเรื่องราวลึกลับในป่าไว้อย่างมากมายนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่มีชื่อว่าเจ้าที่ครับ กล้หมดเวลาสัญญาการทำไม้ของบริษัทที่ได้รับสัมปทานมานานนับ10ปีพร้อมๆกับป่าก็หมดสภาพลงไปด้วยจากที่เคยเป็นป่าทึบหนาแน่นทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้หอมกอหวายกอไผ่ก็พลอยถูกตัดโค่นลงไปด้วยทั้งๆท,ที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาสัมปทานแต่อย่างใดป่ากำลังเสื่อมสภาพแบบนี้จึงเป็นโอกาสดีของชาวบ้านซึ่งขัดสนที่ทำกินทั้งหลายต่างก็พากันบากหน้าเข้ามาหาที่จับจองถางป่าตั้งหน้าตั้ง,ต,งตาปลูกพืชอายุสั้น ที่สามารถขายผลผลิตได้ในเวลาไม่นานนักอย่างเช่นพวกทัว่วข้าวโพดมันสัมปะหลังเรียกได้ว่าฝนยังไม่ทันหมดไปจากท้องฟ้าบรรดาคนยากคนจนเหล่านี้ก็มุ่งหน้าเข้าป่าหาที่ทำกินกันแล้วทิดสมบุญหรือบุญสมก็เป็นหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นหลังจากบวชเรียนมาได้หนึ่งพรรษาซึกออกมาก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรไร่นาก็ไม่มีกับเขาพ่อแม่ก็แก่ชราความยากจนที่มีมาตั้งแต่จำความได้ ก็ทำให้ต้องเช่าไร่เช่านาคนอื่นเขาทํามาตลอดเน็ดเหนื่อยแทบจะล้มประดาตายขายผลผลิตมาก็แค่ได้จ่ายหนี้ค่าปุ๋ยค่ายาและค่าเช่าที่เท่านั้นเองพอมีข่าวว่าเพื่อนบ้านจะเข้าไปหาที่ทํากินในป่าลึกโดยไม่ต้องไปซื้อหาหรือว่าเช่าเอาแค่ใช้แรงถากถางเอาจะมากน้อยแค่ไหนก็ทําได้ตามใจชอบทิศสมจึงเตรียมตัวเข้าป่าทันทีแม้แรกๆจะถูกทัดทานจากพ่อแม่อย่างหนัก ด้วยความเป็นห่วงลูกชายคนเดียวเพราะว่าข่าวคราวคนเข้าไปถางป่าและก็ถูกไข่ป่ากินตายนั้นมีมานับไม่ถ้วนแต่เมื่อเจอคำถามว่าจะให้ทำอะไรกินละ่ะพ่อแม่มีไร่นาให้ทำเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่าพอเจอคำถามแบบนี้เข้าไปพ่อแม่ก็ถึงกับอึง้งหนักเข้าก็ต้องปล่อยให้ลูกชายซึ่งเป็นทิศศึกใหม่เข้าป่าไปพร้อมๆกับเพื่อนบ้านทิศสมร่วมกับกลุ่มเพื่อนบ้านหลายคนหาเช่ารถบรรทุกหกล้อเก่าๆให้ไปส่งที่ชายป่า ในรถก็เต็มไปด้วยสเสบียงที่จําเป็นไม่ว่าจะเป็นข้าวสารกะปิน้ําปลาเกลือพริกแหก้งปลาแห้งปลาเค็มยาสามัญประจาําบ้านพวกยาแก้ปวดแก้ไข้แก่ท้องเสียแก้ปวดท้องเครื่องมือเครื่องใช้ในการทามาหากินเช่นพวกมีดพระขวานเลื่อยจอบเครื่องครัวรวมทั้งเครื่องทำมาหากินทั้งแหคายดักปลา เพราะในป่าจะมีหนองน้ําคนที่ไม่ใช่พรานอาชีพอาหารที่หาง่ายที่สุดก็คือปลาในหนองนั่นเองที่จริงอุปกรณ์ที่จําเป็นของคนเข้าไปบุกเบิกป่าแบบนี้ก็คือปืนนะครับแต่ชาวบ้านที่อยู่ไร่อยู่นามาก่อนอย่างทิดสมและก็เพื่อนๆนั้นก็ไม่ค่อยจะมีใครที่มีปืนสักเท่าไหร่แม้แต่ปืนลูกซองเดียวก็ยังแพงเกินไปสำหรับพวกเขาอย่างดีที่พอจะมีได้ก็คือปืนแก๊ปเท่านั้น ลุงบุญนหาวิงและทิดมาเพียง3ามคนในกลุ่มเท่านั้นที่มีปืนกั๊ปติดตัวไปด้วยนอกจากนั้นก็มีเพียงมีดดาบมีดพระหรือบางคนก็มีแค่ฉมวกอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นครับอาวุธหาปลาพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไปสู้รบปรบมือกับเสือหรือว่าหมีที่ไหนแค่เจอหมาสักห้าหตัวก็ขนลุกขนชันวิ่งหนีกันแล้วละครับรถบรรทุกหล้อเก่าคร่ำครึกคันนั้นบรรทุกผู้คนร่วม20เต็มไปด้วยข้าวของเต็มคัน แล่นขโยกขยเยกมาตามทางลูกรังผ่านพื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเคยเป็นป่าดงดิบมาก่อนแต่บัดนี้มันได้กลายเป็นไร่มันสำปะหลังยังพอจะมีไม้ใหญ่เก่าแก่อย่างพวกตะแบกหรือกระบกยืนโด,ดเดอ,อยู่บ้างตามชายเขตฝุ่นลูกรังสีแดงห้วนตลบตามมาจนแทบมองไม่เห็นข้างหลังข้าวของและผู้คนบนรถล้วนแดงเถือกไปด้วยฝุ่น หลังจากจอดแวะกินข้าวหอกันกลางทางที่ริมหนองใต้ต้นกระบกใหญ่แห่งหนึ่งแล้วรถหกล้อเดินตายคันนี้ก็เริ่มเข้าเขตปาา่ปาซากป่าซากคือป่าที่เพิ่งถูกแพ่วถางใหม่ๆเป็นไร่ที่แทรกอยู่ในป่าโปรงบางช่วงก็ยังมีพุ่มไม้หนาทึบบางช่วงก็เตียนโล่งม,มีร่องรอยพืชผลที่ปลูกเอาไว้ทั้งข้าวโพดถัว่วและมันสำปะหลังทางลูกรังที่ว่าแย่มาตั้งแต่ตอนนอกบัดนี้มันยิ่งแย่หนักขึ้นไปอีก มีทั้งหลุมทั้งบ่อและร่องลึกของรอยล้อที่ลุยเอาไว้ตั้งแต่ฝนที่แล้วแถมพื้นที่ที่เป็นเนินสูงๆต่ำๆก็มีมากขึ้นมองออกไปไกลๆนอกจากหมู่ไม้เขียวครึมแล้วยังเห็นทิวเขาเตียเต้ยๆทอดตัวยาวเหยียดอยู่ทางซ้ายมือลุงบุญซึ่งอาวุโสม,มากที่สุดในกลุม่มชี้มือบอกสมาชิกในรถว่าที่เห็นนั่นคือเขากาเลยไปก็คือเขามันเทศเขา30และที่เห็นลิบๆนั่นก็คือเขาวง ลุงบุญเคยเป็นลูกจ้างทำไม้ในป่านี้มาก่อนจึงมีความรู้เรื่องป่านี้ดีกว่าใครทั้งหมดโดยเฉพาะสภาพพื้นที่ว่าตรงไหนมีหนองน้ำตรงไหนมีที่ลุ่มตรงไหนมีที่ดอนแกจะรู้หมดจะว่าไปแล้วการเข้ามาถางป่าของชาวบ้านในครั้งนี้ก็มีที่มาจากการชักชวนของลุงบุญคนนี้นั่นเองการเดินทางเข้าป่าช้าลงทุกขณะนะครับเพราะหลายครั้งที่ล้อรถตกลงไปในร่องลึกก็ต้องช่วยกันขุดใช้แม่แรงยก น้ำหนักรถที่มันทุกเกินทำให้เครื่องยนต์เก่าแก่ทำท่าจะไม่ยอมขึ้นเนินบางเนินจึงถึงกับต้องลงมาช่วยกันเข็นจนดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงใกล้จะรับทิวไม้ชายดงยังไปไม่ถึงที่หมายที่ลุงบุญตั้งใจไว้สักทียังอีกไกลไม่ี่ยลงกว่าจะถึงหนองน้ำที่ว่าเนี่ยทิดมาตะโกนถามลุงบุญที่นั่งหน้าคู่ขคนคับไม่น่าจะถึงชั่วโมงล็อกเอ็งเห็นเนินข้างหน้านั่นไหมล่ะลงเนินลูกนั้นก็ถึงแล้ว ใจเย็นเย็นสิวะทุกคนมองตามมือลุงบุญที่ชี้ไปข้างหน้าเนินเขาลาดลาดลูกนั้นกว้างใหญ่มียอดไม้ขึ้นแน่นทึบเป็นโดงใหญ่ดูแล้วมันยังอีกไกลนักไม่น่าจะไปถึงก่อนค่ำแน่ๆในที่สุดพวกเราก็ข้ามเนินนั้นมาได้อย่างทุลักทุเลเป็นเวลาเดียวกันกับที่ดวงอาทิตย์ลับหายลงไปทางขอบฟ้าตะวันตกทางลงเนินลาดค่อนข้างชันรถบรรทุกบุโรทั้งพุ่งลงเนินอย่างรวดเร็ว เพราะว่าน้ำหนักรถเกินพิกัดทำให้คนขับรถนั้น mm. เบรกไม่ค่อยจะอยู่ตัวรถกระเด้งกระดอนจนข้าวของกระจัดกระจายผู้โดยสารร้องกันลั่นด้วยความตกใจในที่สุดก็มาหยุดสิน้นฤทธิ์เอาที่ชายหนองน้ำพอดีพร้อมๆกับความมืดที่โรยตัวเข้ามาปกคลุมผืนป่าจนมืดมิดโอ้ยนึกว่าจะไม่รอดเสียแล้วเว้ยเองเก่งว่าไอ้น้องขับได้ดีมากนะหวิงตบไลโชเฟอร์ใจเด็ด ีกตอนเข้าโค้งเนี่ยก็นึกว่าจะคว่ำแน่ๆเลยไม่อย่างนั้นเน่ยคงจะต้องมีการเจ็บการตายกันมางแล้ววะโอ้โหแค่นี้ก็เข่าแตกแล้วลุงหัวโ,โนเป็นลูกมะกรูดแล้วเนี่ยยังไม่ทันเข้าป่าจริงๆเลยก็เจ็บซะแล้วเนี่ยทิดมาบ่นเสียงดังทุกคนช่วยกันขนข้าวของที่จําเป็นในการประกอบอาหารลงจากรถลุงบุญชํานาญในการหาฟืนมาก่อไฟไม่นานไฟกองใหญ่ก็สว่างโร่ไล่ความมืดมิดให้หายไปถึงชายป่า พวกผู้หญิงก็พากันไปตักน้ําในหน้องมาหุงข้าวนี่มันจะมี AK ไอ้แค่ไหมเนี่ยลุงเมียของน้วิงร้องถามลุงบุญอย่างไม่แน่ใจโอ้ยหมดไปนานแล้วตอนข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็เห็นว่าเหลืออยู่ตัวสุดท้ายแล้วนะไอ้ดำมันยิงเนื้อเอาไปกินแล้วก็เอาหนังไปขายข่าไอ้เคตายไปตั้งเกือบสิปีที่แล้วตอนนี้ถ้าจะมีไม่น่าจะมีไอ้เคนะน่าจะมีแค่เฮียเท่านั้นละ่ะ <laughs> ลุงบุญตอบอย่างอารมณ์ดีแม้จะไม่ใช่ป่าทึบแต่ป่าโปร่งบริเวณริมหนองน้าแห่งนี้ก็ห่างไกลจากผู้คนเลยลึกเข้าไปก็ยังติดกับป่าใหญ่ที่มีสัตว์ใหญ่อย่างเสือช้างและหมีควายครบครันป่าโปร่งริมหนองแบบนี้น่าจะยังมีสัตว์ขนาดเล็กออกมาหากินทุกค่ำคืนที่ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นหมูป่ารองลงมาก็คือเก้งแล้วก็พวกชมดเม่นอีเห็น และกระต่ายป่าส่วนพวกนกกลางคืนก็ยังคงส่งเสียงร้องอยู่ไม่ขาดระยะทั้งนกตบยุงนกฮูกนกเขารวมทั้งมแมลงกลางคืนอย่างพวกจิ้งรีดที่กรีดปีกส่งเสียงแสบไปทั้งดงสองทุ่มกว่าแล้วข้าวปลาอาหารมื้อแรกในป่าก็พร้อมทุกคนช่วยกันทำนลไม้คนละมือด้วยความสนุกสนานคลื่นเครงลุงบุญทำพิธีบนบานเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วเอาข้าวสวยร้อนๆกับข้าวสามอย่าง ใส่ใบไม้ไปวางใต้ต้นกระท้อนปา่าเทเล่าขาวที่เตรียมมาไว้ใส่จอกเล็กๆวางไว้ข้างๆแล้วก็เรียกให้ทุกคนมานั่งล้อมวงจุดทูปแจกกันคนละดอกแล้วก็ว่าตามสิ่งที่ลุงทำนั้นเป็นการขออนุญาตเจ้าที่เจ้าปา่าเจ้าเขาให้ช่วยคุ้มครองให้พวกเขาทำมาหากินได้สะดวกอย่าให้สัตว์ร้ายและไข่ป่ามารบกวนพอกล่าวจบแล้วก็ปักทูปลงดินเรียบร้อย ทุกคนก็รู้สึกคล้ายๆกันว่ามีความรู้สึกเหมือนขนลุกสู้และก็มีความรู้สึกว่าป่ารอบตัวที่มืดมิดนั้นคลายความน่ากลัวลงไปในทันทีความหิวทำให้รู้สึกว่ากินอะไรก็อร่อยไปหมดกับข้าวของแห้งที่เตรียมมารวมทั้งของป่าอย่างแรกก็คือผักป่าที่หาได้จากคริมหนองทั้งผักกูดผักนาำยอดไว้เอาไปลวกน้ำร้อนมาจิ้มกินกับน้ำพริก แค่นี้ก็อร่อยถูกปากกันทั่วหน้าหมดจากเรื่องกินก็มาถึงเรื่องนอนลุงบุญบอกให้นอนใกล้ๆกันข้างๆกองไฟใครมีมุ้งก็ให้หาไม้มาขึงหูผูกมุง้งใครไม่มีก็หาผ้ามาห่มกันยุงแม้แกจะบอกว่าป่าโปร่งแบบนี้ไม่มีไข้ป่าแต่ก็ไม่น่าไว้ใจนะครับโชเฟอร์หนุ่มขอนอนบนรถเพราะน่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่ไวายที่กลัวเสือจะมาตะกายข้างรถต้องปิดกระจกจนเกือบมิดลุงบุญบอกให้ทุกคนนอนตามสบายแกบอกว่าที่จริงแล้วป่าแถวนี้ไม่มีอะไรให้หน้าต้องกังวลแต่เพื่อให้ทุกคนสบายใจแกก็จะเป็นยามให้ผลัดกันกันกบน้วิงและทิดมาเพราะเป็นคนที่มีปืนกันทั้งสามคนพอทุกคนเข้านอนโดยมีแสงไฟจากกองไฟแดงเรื่อเป่าริมหนองแห่งนี้ก็เงียบสงัดลงทันที แต่ป่าที่ว่าเงียบนั้นไม่ได้เงียบสัทีเดียวมันเต็มไปด้วยเสียงต่างๆของมแมลงกลางคืนทั้งหลายทั้งพวกจิงรีดมแมลงตามพื้นดินกบเขียดจากริมหนองก็ประสานเสียงกันเซ็งแส่ประมาณสี่ทุ่มก็มีเสียงโปกๆคล้ายกับหมาเห่าแว่วมาจากทางเหนือลุงบุญบอกกับนวิงว่าสงสัยเก้งจะลงมากินน้ำพอเห็นแสงไฟเข้าก็เลยตกใจทิดมาออกปากชวนว่า ไปหายิงแก้งมากินกันดีไหมแต่ลุงบุญห้ามว่าอย่าพึ่งเลยมาคืนแรกยังไม่อยากทํำลายชีวิตใครวันหลังค่อยว่ากันอีกทีคําคืนแรกในป่าผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนอกจากเสียงเก้งในตอนหัวขําแล้วก็มีเสียงหมาในหอนในตอนดึกจากนั้นก็ไม่มีเสียงสัตว์อะไรมาทำให้พวกเราได้ยินอีกเลยครับฟ้ายังไม่ทันสางนกป่าก็ส่งเสียงร้องก้องไปหมดเริ่มด้วยกาวา แล้วก็นกเขาทั้งเขาใหญ่และเขาไยตามมาด้วยเขาชวานกกระปูดก็มีมากพอเริ่มสว่างนกกระรางก็ร้องกันลั่นป่ามันพากันมาหาลูกไส้สุกกินตามมาด้วยนกเอี้ยงกิ้งโครงและนกขุนทองโชเฟอรอ์รถหกล้อรับเงินแล้วก็รีบเดินทางกลับแต่เชา้าบอกพวกเราว่าต้องรีบออกเพราะว่ากลัวจะมืดค่ำกลางทางมาคนเดียวอย่างนี้เป็นใครก็ต้องกลัว แต่ลุงบุญบอกว่าออกเช้าแบบนี้อย่างช้าก็ไม่น่าจะเกินบ่ายสามก็คงถึงหมู่บ้านแล้วเพราะรถเบาและเป็นทางลงเขาซะส่วนใหญ่ตอนสายพอจัดแบ่งข้าวของกันเรียบร้อยแต่ละคนก็เตรียมออกหาที่ในป่าเพื่อถากถางทำไร่กันทันทีส่วนเรื่องที่นอนนั้นลุงบุญบอกว่าให้นอนรวมกันอยู่ใกล้ๆกันไปก่อนเอาไว้ได้ที่ทำกินที่แน่นอนเหมาะเจาะแล้วก็ค่อยแยกย้ายกันออกไปทิศสม ถือมีดพระด้ามยาวเดินบุกเข้าป่ารกไปทางทิศตะวันออกของหนองน้ำป่าลุ่มต่ำแห่งนี้ดินน่าจะดีเพราะดินร่วนเป็นสีออกดำสังเกตได้จากต้นไม้ล้มลุกและวัชพืชที่ขึ้นกันงอกงามเป็นอย่างดีที่ทำให้เดินลำบากหน่อยน่าจะเป็นหนามหันและเล็บเย,ยวนหนามของมันแหลมคมเผลอโดนเข้าไปก็คงได้เลือดและเสื้อแสงก็คงขาดกระจุยทันทีเดินเข้าไปในป่าคนเดียวบางครั้ง ก็อดสะดุ้งไม่ได้นะครับเมื่อมีเสียงกรอบแกรบของใบไม้แต่ไม่ใช่สัตว์ใหญ่อะไรมันเป็นพวกกิ้งกาและกระรอกเสียมากกว่าเดินมาเกือบชั่วโมงก็มาถึงบริเวณที่เป็นป่ารกทึบมากขึ้นมีกอไผ่ป่าต้นใหญ่ๆและไม้ยืนต้นอย่างพวกตะแบกกระบกกระบากและประดูขนาดย่อมขึ้นเรียงรายพื้นดินร่มรื่นชุ่มชื้นดูน่าจะเหมาะแก่การเพาะปลูกทิศสมคิดคิดว่าตรงนี้ น่าจะเหมาะเจาะที่สุดแล้วเหตุที่มาเสกไกลลิบเพราะไม่อยากมีปัญหาต้องแย่งที่ดินกับคนอื่นๆเสียงนกขนาดใหญ่ขยับปีกพึบพับเหนือหัวทําเอาสะดุ้งสุดตัวพองแงนขึ้นไปมองเหนือยอดไม้สูงก็เห็นนกเงือกกรามช้างคู่หนึ่งบินหนีไปทางป่าทึบทิดสมเดินสำรวจไปรอบๆใช้มีดพระฟันเปลือกไม้ไว้เพื่อเป็นจุดสังเกตเป็นระยะๆะะเดินสำรวจไปจนเที่ยงคิดว่าน่าจะได้พื้นที่ พอแกการถากถางทำไร่แล้วจึงหยุดนั่งพักกินข้าวห่อที่เตรียมมาใต้โคนกระท้อนป่าต้นใหญ่นึกดีใจที่ได้ที่ดินทำกินเป็นของตนเองสักทีหลังจากที่พ่อแม่มาอยู่จนแก่เฒ่าก็ยังไม่มีแม้แต่ที่ปลูกบ้านตกเย็นทุกคนก็กลับมารวมตัวกันที่ริมหนองแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลา้าเพราะการบุกป่าถากถางเตรียมพื้นที่แต่ก็สนุกสนานครึกครื้นกันเต็มที่แต่ละคนมีความหวังต่างก็พูดคุยกันว่า แต่ละคนได้ที่ที่ดีเหมาะก่การทำไร่บางคนได้ที่ใกล้บางคนได้ไกลไปหน่อยแต่ก็พอใจกันทั่วหน้าช่วยกันทำอาหารกินรวมกันอย่างอร็ดอร่อยอิ่มแล้วก็รีบเข้าไปนอนกันด้วยความอ่อนเพลียทิดสมกางมุ้งนอนอยู่โคนต้นกลุ่มขนาดย่อมห่างไกลคนอื่นๆมากพอสมควรหลังจากหลับสนิทมาตั้งแต่หัวคำ่ำดึกมากแล้วกี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้จู่ๆก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมา รอรู้สึกเหมือนมีคนมาร้องเรียกอยู่ข้างๆมุงทิดสมลุกขึ้นมาขยี่ตาแล้วก็มองออกไปรอบๆไฟในกองยังคงส่องแสงอยู่เรื่อๆแม้ว่าจะหมดเปลวไฟไปแล้วแต่ถ่านไม้ก้อนใหญ่ก็ยังคุอยู่ทั้งคืนเห็นมุงของเพื่อนบ้านกางกันเรียงรายอยู่รังๆคืนนี้ไม่มีใครเฝ้ายามเพราะต่างคนต่างเหนื่อยล้ามาด้วยกันทั้งนั้นกำลังนึกว่าตนเองละเมอหรือฝันไป แต่พอมองอีกทีก็ต้องขยี้ตาด้วยความแปลกใจใครกันนะมานั่งรังรงอยู่ข้างมุงทิดสมเปิดมุ้งออกไปดูเพื่อให้แน่ใจหรือว่าลุงบุญมีอะไรจะมาบอกแต่พอออกมานอกมุงกลับยิ่งแปลกใจเพราะว่าชายชราที่นั่งอยู่ตรงหน้ามุ้งนั้นหาใช่ลุงบุญไม่เออเออขอโทษครับนี่คุณลุงเป็นใครครับเนี่ยคุณลุงมาจากไหนอ่ะแล้ว แล้วคุณลุงมาทำไมครับเนี่ยทิศสมถามออกไปยังไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่ชายชราผมขาวโพลนอยู่ในชุดกางเกงขากล้ยเก่าๆมีผ้าเขาม้าพาาลายนั่งยองๆคอ,อตกไม่เงยหน,น้าเงยตาเลยหลังจากทิศสมร้องถามออกไปแกก็ตอบมาด้วยน้ำเสียงแหบๆว่าข้าไม่ได้ไปไหนหรอกบ้านข้านะอยู่แถวๆนี้ล่ะอะอะไรนะครับลุง ทำไมลุงบุญบอกว่าไม่มีบ้านคนอยู่แถวนี้เลยอะครับแล้วแล้วดึกป่านี้แล้วอะ่ะกูลุงมาที่นี่กูลุงต้องการอะไรหรือเปล่าครับชายจรากนุนั้นนิ่งเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบมาด้วยเสียงเบาๆว่าข้าไม่ได้มาเอาอะไรเพียงแต่จะมาบอกพวกเองว่าอย่าไปรื้อบ้านของข้าก่อนแล้วกันโธุ่ณลุงครับใครจะไปรื้อบ้านของคุณลุงล่ะครับ พวกผมไม่เห็นบ้านใครเลยสักหลังหนึ่งครับเนี่ยเอาเถอะครับรับรองว่าถ้าผมไปเจอบ้านใครอะ่ะผมจะไม่รื้อย่างแน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเดินหาให้ทั่วเลยเพื่อจะได้ไปเยี่ยมคุณลุงที่บ้านด้วยยังไงละครับพอขาดคำชายชราก็ลุกขึ้นยืนหลังงองุ้มเหมือนกับคนแก่ทั่วๆไปแกเดินหันหลังกลับเข้าไปในทิศท,ทางที่ทิศสมทางไร่เอาไว้แล้วก็ค่อยๆเดินหายไปในความมืดเฮ้ย ปลกจริงๆเลยฟืนไฟก็ไม่มีเดินมาคนเดียวมืดๆไม่ยักจะกลัวอะไรสงสัยแกจะอยู่ที่นี่มาจนชินแล้วละมัง้งทิดสมนึกในใจก่อนที่จะล้มตัวกลับไปนอนอีกครั้งเช้าวันรุ่งขึ้นทิดสมถามลุงบุญว่าบริเวณนี้มีบ้านใครอยู่ใกล้ๆเถานี้บ้างหรือเปล่าลุงบุญทำหน้าแปลกใจแล้วก็ตอบมาว่าบ้าแล้วว่แถวนี้ไม่มีบ้านใครท้งนั้นเลยออกไปอีกตั้งไกลถึงจะมีหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็มีกันอยู่แค่สองสามบ้านเอ็งจะมาถามทำไมวะมีอะไรเลยทิศสมไม่อยากจะให้มากเรื่องกลัวจะวิตกกังวลกันไปเปล่าๆจึงตอบไปว่าอ๋อไม่มีอะไรแล้วครับลุงผมผมผมก็ถามมาอย่างนั้นเองอะ่ะแต่ในใจลึกๆตัวเขากลับเก็บความสงสัยไว้เพียงลำพังวันนี้ออกไปตัดต้นไม้ทางป่าก็พยายามจะหาร่องรอยว่ามีบ้านเก่าๆหรือเสากระท่อมอยู่ที่ไหนบ้าง แต่หาจนแล้วจนรอดก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่เลยทิศสมใช้วิธีการคว้านโคนต้นไม้ใหญ่เพื่อตัดน้ำเลี้ยงแล้วก็ปล่อยให้มันยืนต้นตายแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาเผาทิ้งส่วนต้นไม้เล็กๆที่พอจะโค่นไหวก็จัดการฟันด้วยขวานพวกหวายเถาวันและไม้พุ่มทั้งหลายก็ตัดโคนให้ขาดเพื่อรอให้แห้งแล้วก็จะได้จุดไฟเผาทั้งหมดปรากฏว่าตรงเนินสูงมีพุ่มรกอยู่กลุ่มหนึ่ง พอเข้าไปดูใกลเลกก็เห็นได้ว่ามีไม้แดงค่อนข้างใหญ่อยู่ต้นหนึ่งขึ้นเบียดอยู่กับก้อนหินสีเทาสูงเท่าเอวคนน่าแปลกที่แถวนี้มีแต่ดินไม่มีหินเลยสักก้อนแต่ตรงโคนต้นไม้ต้นนี้กลับมีก้อนหินได้อย่างไรที่สมตรงเข้าไปถางไม้พุ่มรกออกเสร็จแล้วจึงลงมือใช้ขวานฟันเพื่อจะการรอบโคนต้นไม้แดงแต่ฟันทีแรกก็กระดอนไปโดนก้อนหินเข้าเต็มที่ น้าขวานก็เลยบินเป็นรอยในทันทีจะรับไหมก็เสียเวลาอีกอย่างตอนนี้ก็บายจัดใกล้เย็นแล้วเต็มทีทิศสมจึงแข็งใจฟันลงไปใหม่เขากะว่าพอเสร็จต้นนี้แล้วก็จะกลับไปปางพักแต่เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นเมื่อพอฟันฉับลงไปขวานก็เฉลับไปโดนก้อนหินอีกครั้งจนได้ทิศสมก้มลงดูโคนต้นไม้ด้วยความแปลกใจ แล้วก็ยิ่งแปลกใจขึ้นไปอีกนะครับเมื่อเห็นว่ารอบโคนต้นไม้แดงต้นนี้มีทั้งรอยขวานแล้วก็เลื่อยเก่าๆเต็มไปหมดไม่รู้เพราะอย่างนี้หรือเปล่าไม้แดงต้นนี้ถึงยืนต้นอยู่ได้ขณะที่ต้นไม้ใหญ่ต้นอื่นๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นไม้เนื้ออ่อนหรือคดงอไม่มีราคาทั้งสิน้นทำไปทํามาทิดสมถึงกับถอดใจเก็บมีดเก็บขวานเดินกลับที่พักทันทีค่ำคืนนี้ ทิศสมนอนด้วยใจระทึกเขาคิดในใจว่าจะมีชายชราคนเดิมมาหาเขาอีกหรือเปล่านอนพลิกไปพลิกมาจนดึกแล้วเขาก็หลับไปในที่สุดแต่หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้เขาก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในขณะที่ป่างเงียบสงบทันใดนั้นก็เกิดอาการขนลุกเกรียวไปทั้งตัวเมื่อมีเสียงเรียกเบาๆอยู่ข้างมุม้งไอ้จิตไอ้จิตไอ้จิ ทิดสมลืมตาขึ้นพ่อหายงวงเงียก็ลุกขึ้นมาเปิดมุ้งในทันทีและเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นกับตาว่าตรงหน้าของเขาคือชายชราคนเดิมนั่งหลังงองุ้มไม่เงยหน้าเหมือนเมื่อคืนวานไม่มีผิดไอ้จิดเหงเกือบพังบ้านก็เขาแล้วนะข้ามาขอแกดีๆเนี่ยไม่เชื่อหรือยังไงถ้าแกอยากลองดีเนี่ยก็ลองดูสิ หลังจากจบคำของชายชราทิดสมขนหัวลุกชันขึ้นทันทีน้ำเสียงแหบพร่านั้นสันด้วยความโกรธแล้วก็ไม่ทันจะอ้าปากถามร่างของชายชรายามวิการก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วพิดกับสังขารที่ดูแกงอมพริบตาเดียวแกก็เดินลับหายไปในความมืดทิดสมรู้ตัวแล้วว่าตัวเองจะนอนต่อไปไม่ไหวแน่ๆจึงตรงปรีรีบไปปลุกลุงบุญทันทีลุงบุญลุงบุญ ลุงบุญลุงบุญตื่นนะครับอ,อผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังอะครับมีอะไรวะเฮ้ย <Hey! S 2> ไอ้สมดึกเด่อนอะไรป่านี้มันปลุกอะไรข้าวันเนี้เฮ้ย <Hey! S 1> ลุงบุญตื่นขึ้นมาด้วยความหงดหงิดเล็กน้อยแต่หลังจากได้ฟังเรื่องเล่าของทิศสมแล้วลุงบุญก็ทำหน้าเหมือนกับถึงบางอ้ออะไรสักอย่างชิบหายแล้ววะก็คงจะเป็นไม้แดงต้นนั้นละวะเคราะดีนะ ที่เอ็งยังไม่ได้โค่นมันลงมาพรุ่งนี้พาข้าเข้าไปไหว้เขาด้วยนะเว้ยขอขมาลาโทษเขาซะแล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นละ่ะกราบไหว้ให้ดีนะเอ็งรู้ไม่ว่าถ้าเอ็งดูแลเขาดีเท่าไหร่เอ็งก็จะทํามาหากินขึ้นในที่ดินของเอ็งตรงนั้นน่ะอาจจะทําให้เอ็งร่ํารวยขึ้นมาก็ได้นะเว้ยไอ้ทิดสมลุงบุญบอกทิดสมหลังจากฟังเรื่องราวของเขาจบอย่างละเอียดวันรุ่งขึ้น ทิดสมพาลุงบุญไปยังต้นไม้แดงต้นนั้นพอไปถึงลุงบุญก็จัดการเอาเหล้าแล้วก็ข้าวใส่ใบไม้ไปวางที่โขนต้นจุดธูปแล้วให้ทิดสมบอกกล่าวขอขมาลาโทษที่ได้ล่วงเกินไปก่อนหน้านี้พร้อมทั้งขอให้เจ้าที่ช่วยคุ้มครองให้ธรรมาหากินด้วยดีออกจากป่าเมื่อไรจะซื้อพวงมาลัยและผ้าสีมาผูกให้ข้าว่าคงมีคนโดนอย่างเองมาหลายรายแล้วนะเว้ยดูที่รอยนี่สิว่ ลุงบุญชี้ให้ดูรอยที่โคนต้นเวลานอนเนี่ยก็สวดบนกรวดน้ำให้เขาทุกๆุกคืนนะไว้แค่นี้เองก็จะทำมาหากินอยู่ในป่านี้ได้อย่างปลอดภัยลุงบุญสอนทิศสมสมกับการเป็นผู้อาวุโสของที่นี่จริงๆนับตั้งแต่นั้นมาชายชราก็ไม่เคยปรากฏกายให้เห็นอีกเลยทิศสมถางป่าทำไร่และปลูกกระท่อมอยู่ใกล้ๆก,กับโคนไม้แดงนั้นอย่างสงบสุขเรื่อยมา สัตว์ร้ายและไข้ปลาก็ไม่เคยมารบกวนขณะที่คนอื่นๆก็โดนทำร้ายและตายกันไปหลายรายแล้วปัญหาที่เพื่อนบ้านโดนกันเป็นประจำก็คือช้างป่าที่ชอบบุกมาพังกระท่อมแล้วก็เหยียบย่ำพืชผลที่ปลูกไว้จนแหลกล้านแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือไร่ของทิศสมไม่เคยมีช้างหรือแม้แต่อะไรมารบกวนเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันสัมปหลังและข้าโพดท,ที่ลงไว ก็ขึ้นงอกงามน่าชื่นใจทิศสมรู้สึกว่าป่าแห่งนี้มันน่าอยู่จนสักวันหนึ่งเขาจะต้องออกไปรับพ่อรับแม่ที่แก่ชาราอยู่ในบ้านมาอยู่ด้วยกันที่นี่สันแล้วนะสิครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากอาจารย์วัฒนาบุญยังนะครับจากหนังสือเรื่องพรานเก่าถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับจากสำนักพิมพ์บ้านหนังสือ ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวนี้ด้วยนะครับท่านอาจารย์วัฒนาบุญยังและถ้าหากว่าทุกผู้ฟังชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุ่มคงกระพันธอฟฟิเชียลได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ